เลือกดอกไม้อย่างไรให้ถูกใจคนรักในวันวาเลนไทน์ ดอกไม้ถือว่าเป็นของขวัญยอดฮิตนะคะ ที่คนรักกันมอบให้กันในโอกาสพิเศษต่างๆ โดยเฉพาะวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์ แต่หากคุณยังไม่ได้วางแผนเลือกดอกไม้ล่วงหน้า วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง ขอแนะนำทิปส์ดีๆ ที่อยากจะบอกคุณ ถ้าหากอยากเลือกดอกไม้สวยๆให้แฟนสักช่อ หนึ่ง รู้รสนิยมของคนรัก อันดับแรกเลยนะคะ คุณเองต้องรู้รสนิยมและความชอบของแฟนคุณซะก่อน ดูค่ะว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบดอกไม้ชนิดใด เช่น ดอกทานตะวันสดใส ดอกกุหลาบสุดคลาสสิก หรือว่าดอกลิลลี่แสนบริสุทธิ์ เพราะว่าการเลือกดอกไม้ให้ตรงใจคนรักนั้น นอกจากจะสร้างความประทับใจแล้ว มันยังแสดงว่าคุณใส่ใจในความชอบของเขาด้วยค่ะ สอง ความหมาย รู้หรือเปล่าคะว่าดอกไม้แต่ละชนิดนั้นมีความหมายต่างกัน เช่น กุหลาบแทนสัญลักษณ์สำหรับคู่รัก แต่ก็ใช่ว่าความหมายจะอยู่ที่ชนิดของดอกไม้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าสีสันของมันก็บอกความหมายได้ดีเช่นกัน ไม่ใช่ว่าคิดจะให้กุหลาบคนรักทั้งที ก็ดันจัดช่อกุหลาบสีแปลกๆมาให้ เพราะว่ากุหลาบนั้นมีความหลายสี และแต่ละสีก็มีความหมายที่ต่างกันด้วยค่ะ ดังนั้นศึกษาให้ดีนะคะ ดอกไม้ที่สดใหม่ เป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยล่ะค่ะ ดอกไม้ที่จะนำมามอบให้กับคนรักจะต้องสดใหม่เท่านั้นนะคะ จะมาเหี่ยวเฉากลีบช้ำพร้อมกับร่วงโรยตลอดกาล คงไม่เป็นที่ประทับใจแน่นอนค่ะ หรือถ้าหากดอกไม้ที่คนรักชอบ อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ คุณเองก็ควรศึกษาเรื่องของการดูแลดอกไม้ไม่ให้เหี่ยวเฉาไปก่อนเวลาอันควรนะคะ สี่ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะว่าดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมแม้ว่าบางทีอาจจะมีรูปลักษณ์ภายนอกธรรมดา ดีกว่าดอกไม้รูปร่างสวยแต่ว่าไม่มีกลิ่นค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่ากลิ่นหอมของดอกไม้นั้นจะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสได้ดีกว่า แม้มันจะมีรูปลักษณ์แสนธรรมดาก็เถอะค่ะ แต่ทางที่ดีก็ไม่ควรละเลยเรื่องความสวยเช่นกันนะคะ คุณเองสามารถเลือกจัดดอกไม้ที่มีทั้งกลิ่นหอมและรูปลักษณ์ที่สวยงามให้แฟนของคุณได้ค่ะ รู้วิธีดีๆแบบนี้กันแล้วก็อย่าลืมนำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าดอกไม้บางชนิดหายากและบางอย่างต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ดังนั้นวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ